ตั้งนานไม่เจอก็เธอไม่มามาหาฉันเลยสักทีเฝ้าคอยแค่เธอไม่เจอทั้งปีวันนี้เธอก็มาบอกว่าคิดถึงฉันใจจะขาดเธอพูดว่าอย่างนั้นได้แต่เฝ้ารอนับคืนนับวันที่เธอและฉันจะได้เจอก็เพราะคิดถึงใจมันยังรัก รักเธอไม่คลายเก็บใจดวงนี้ใส่กุญแจไว้ไม่เคยให้ใครเข้ามาอยากจะฟังนักบอกว่ารักฉันรักเหมือนที่เคยแค่เท่านั้นถ้าเธอเฉลยพูดมาเลยสักคำว่าเองรักกัน จากวันที่เธอได้จากฉันไปรู้ไหมใจเลื่อนลอยก็ยังรักเธอฉันยังเฝ้าคอยใจน้อยตามลำพังไม่ส่งข่าวเลยไม่เคยคิดว่าไม่โทรมาไม่ว่ากันแต่พอเจอเธอใจฉันมันสั่นไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้เจอ